สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เนาะ คลิปโอ้ Knight of Wands นะคะ ช่วงนี้ก็ เหมือนมีเรื่องตื่นเต้น เหมือนมีเรื่องที่ตัวเองต้องจัดการ ต้องรีบทำอ่ะ อืม ต้องรีบทำให้มันเสร็จอ่ะตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภต้องตื่นตัวสักนิดนึงนะ อะไรที่ต้องจัดการต้องต้องจัดการก็ต้องทำอ่ะ คือไม่ควรที่ให้มันค้างค้างนะตัวเองนะ เนี่ยถ้าลีลามากไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะมันก็จะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเวลาที่มีโอกาสเข้ามาในชีวิตก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ ต้องรีบทำรีบตัดสินใจ อันนี้อาจจะดีก็ได้นะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจสำคัญนะคะ ปล่อยผ่านไปก็ไม่ดีข้อคือ judgment เนี่ยมันก็มันดีตรงที่ว่าโอเคนะมันมีเรื่องที่แบบ มี something ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรใหม่ๆได้ก็ต้องเคลียร์ของเก่าก่อนไง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเคลียร์ก่อน บางครั้งอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ละล้าละลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยึกยึกยักยักอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดู เป้าหมายและความสำเร็จบางทีเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจที่เฉียบขาดเฉียบคมนะคะเนี่ย สำคัญนะคะแปลว่าคุณเป็นคนที่แบบ <laughs> อีนี่มาแล้วก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนดองไว้เยอะนะเนี่ย <laughs> ลุยช่างดองเนี่ย <laughs> ไพ่แปดถ้วยมาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นคือข้อดีคือข้อนี้แบบว่าเฮ้ยอะไรที่มันดีๆไอ้อะไรที่มันไม่ดี <laughs> นะ นะ ก็อย่าทำอ่านะคะ ก็อย่าทำนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่คือสิ่งที่สภาวะที่เราเป็นอยู่เนี่ยเห็นไหมเจอเก้าไม้เท้ามาแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าความลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญที่กำลังเผชิญเนี่ยก็เพราะนี่แหละนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะแบบดองไว้อ่ะดองไว้เยอะไม่ยอมทำอะไรเงี้ยผัดวันประกันพรุ่งใช้งี้ดีกว่านะคะผัดวันประกันพรุ่งไปเถอะมีไอ้นั่นมาก็ทำไอ้นี่ไอ้นี่ก็ทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะคะบางที บางทีเวลาที่เราแบบ บางทีเวลาที่เราแบบมีอะไรที่ต้องแบบต้องรับผิดชอบมีอะไรเข้ามาเยอะๆเงี้ยเราจะทำทำไม่ไหว อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าถ้าคุณรีบทำรีบจบรีบทำรีบจบรีบทำรีบจบเนี่ย ต่อให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆมันมันก็จะไม่ค้างไงมันก็จะไม่ดินพอกหางหมูนึกออกไหมแต่ตอนนี้คือแบบพอไม่ทำปุ๊บเนี่ยมันค้างเพียบเลยนะคะและอีงานก็เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาอยู่นั่นแหละเข้ามาอยู่นั่นแหละมาจนแบบบางทีคือ มันทำไม่ทันไง เออพอมันทำไม่ทันปุ๊บโอ้โหก็มึนตึ๊บอะนึกออกไหมคะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือ มันก็กลายเป็นว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คนอื่นเขามองมันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่คิดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานบอกเลยนะคะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนนิสัยตัวเองนะคะ อันนี้จะแย่ อืมมันจะแย่นะคะมันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่เราอยากจะได้เราก็จะไม่ได้ นะคะเพราะเนี่ยสำคัญนะตัวเองนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ อย่าแบบผัดวันประกันพรุ่งนะคะมีอะไรทำก็ต้องรีบทำนะจ๊ะไม่งั้นพอมันพอกมันพอกมันหาทางออกไม่ได้นะมันจะถึงจุดตันน่ะ อืมจุดตันแล้วหาไม่ได้แล้วกลายเป็นปัญหาที่แบบ คาราคาซังอ่ะจนแก้ไม่ได้นะคะแล้วก็อาจจะไม่มีใครชอบอ่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากให้มันเกิดมันก็จะไม่เกิดนะคะเพราะนั้นเก้าถ้วยถือว่าดีไหมไพ่เป็นไพ่ที่ดีนะแต่ว่ามันมาพร้อมกับ The Moon มาพร้อมในตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองค่ะคุณถึงจะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะได้ไม่งั้นมันก็จะมืดมน The Moon มันก็จะไม่เจอไม่เห็นคุณได้สี่ถ้วยด้วยไงคือ disappoint ความผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามให้ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองนะตอนนี้นะชาวพฤษภคะนะคะแบบนี้ต้องหัดเป็นคนที่มีวินัยให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็จริงจังนะคะในเรื่องของการทำงานให้มากกว่านี้นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองต้องเข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะเป็นคนที่แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ต้องมี ต้องมีคือ เวลาที่เรากำหนดเป้าหมายหรือจุดหมายปลายทางอะไรเอาไว้อะต้องพยายามทำให้มันถึงอะทำให้มันเสร็จอะทำให้มันสำเร็จอะนะคะไม่ใช่แบบบางคนตั้งเป้าไว้ตรงนี้แล้วก็แบบเออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนึกออกไหม <laughs> เนี่ยเอาไว้ก่อนมึงไม่ทำสักทีเลยเหมือนกับแล้วเนี่ยตั้งเป้าวันนี้ฉันจะลดน้ำหนักวันนี้ฉันจะออกกำลังกายนึกออกไหม ไม่ได้ทำอ่ะ <laughs> เป้าก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> เป้าเคยอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมไงตัวเองเออมันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะแล้วคือแบบ จะบอกว่าขี้เกียจมันก็ไม่เชิงอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณคุณให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่า นึกออกไหมคะคือคุณไม่สามารถโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ จนมันสำเร็จอ่ะ เออมันพอมีสิ่งใหม่เข้ามาคุณก็เปลี่ยนไปสิ่งใหม่โดยที่อันเก่ายังทำไม่เสร็จเลย มีของใหม่มาแล้วมันก็ทำอันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จเอาเอามาอย่างนี้มันคล้ายๆกับ เออเหมือนกับเด็กน้อยอ่ะเวลาที่แบบว่ามีอันอื่นที่น่าสนใจกับก็หันไปหาอันนั้นมีอันนี้น่าสนใจหันไปหาอันนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่อันเก่ายังไม่เสร็จเลย เออนะเพราะถ้าเกิดว่าเราโตแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราควรที่ต้องมีสตินะคะสติรู้คิดได้นะคะว่า อะไรจะคือเราควรที่ต้องจัดลำดับความสำคัญได้อะว่าไหนควรควรทำอะไรไม่ควรทำ นะคะมันควรต้องมีสติระลึกสักนิดนึงนะคะสิ่งใดที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันต้องมีอะตัวเองส่วนหนึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่สำเร็จตามเป้าที่เราอยากจะได้แล้วสุดท้ายแล้วชีวิตเราก็จะจะไม่ไปไหนอะ ถามว่ามันแย่ไหม มันก็เหมือนกับคุณมันให้ความรู้สึกว่าคุณทำงานเยอะๆแล้วคุณไม่ได้อะไรเลยอะ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกไงคะว่างานมันเสร็จมันเสร็จได้ด้วยหลายรูปแบบนะ สมมติเวลาที่เราทำงานนะคะ ทำงานในบริษัทสมมตินะ เอาง่ายๆ คุณทำงานบริษัทเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะคะ ในขณะที่งานมาเรื่อยๆ คุณก็ทำงาน คุณรู้สึกว่าคุณทำงานงกงกทั้งวันเลยแม่งมาไม่หยุดไม่หย่อนไม่ แต่แบบ แต่มันช้าไง เออ แต่มันช้าไง บางคนก็บอกว่า เฮ้ย บางคนนี่คือแบบรีบทำ รีบทำ รีบทำ บางคนบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ตรงข้ามเลยจริงๆ แล้วเวลามาปุ๊บ รีบทำอ่ะ ฉันรีบทำเลยนะ เนี่ย รีบทำ รีบทำ แต่บางทีมันต้องรอคนนั้น รอคนนี้ตัดสินใจ มันก็เลยแบบ ไม่ไปไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบคาราคาซัง บางทีก็แบบว่า แล้วก็ถูกด่าด้วยอะไรเงี้ย นึกออกไหม โดยที่ทั้งๆที่จริงๆแล้วนั้น จุดนั้นมัน มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ อืม คือบางทีเนี่ย คุณอาจจะถูกเบลมด้วยเหตุผลที่ว่างานในส่วนของเราเนี่ย มันไม่สามารถไปต่อได้ ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาไม่ ไม่รับลูกไม่อะไรอย่างเงี้ย เออ งานที่มันต้องทำต้องส่งต่อเป็นทอดๆ แล้วเกิดว่าสมมติง่ายๆ เหมือนเวลาเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องยื่นให้เขาเสนอให้เขาแบบเซ็นอนุมัติอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่เซ็นมามันก็ไม่ได้ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วงานมัน มันก็ไปกองอยู่ที่คนนี้ แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ อ่า เราก็รู้สึกว่า แต่คนที่ถูกด่าคือเราไง <laughs> ใช่ไหม เราถูกด่า อ่า ก็ไอ้ ก็งานอยู่ที่ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นมันไม่นิ่งแล้ว แล้ว แล้วเราจะทำต่อได้ไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายรู้สึกว่าเราก็จะให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อืม เนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ มันไม่ได้อะไรเลย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันเราควรจะได้ผลงานแต่เราก็ไม่ได้ ด้วยความรู้สึกว่านี่แหละคือการทำงานที่มันแบบติดขัดนะคะ ติดขัด แล้วก็ประเด็นก็คือว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าตรงนี้จะแก้ก็แก้ยากนะตัวเองนะ แต่เพราะมันเป็นการตัดสินใจคือขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถแบบคุยกันได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอสภาวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือว่าเราก็ต้องไปปรึกษาหัวหน้าหรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะคะ เพื่อที่แก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ แก้ไขปัญหาคอขวดเนี้ย เพราะไม่อย่างนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่แก้ปัญหาด้วยการแบบไปคุยกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า เพื่อที่จะหาทางออกหรือเป็นคนที่มาช่วยตัดสินใจบางทีคือคนที่จะถูกเบลมก็คือเราคนเดียวนึกออกไหมเราอะถูกเบลมถูกด่าถูกตำหนิ เออนึกออกไหมแล้วงานก็ค้างค้างด้วย แล้วงานค้างแล้วสุดท้ายแบบ แล้วเราทำงานไม่ทันด้วย เอาดีๆนะ เพราะฉะนั้นคือสรุปแล้วคือเราอาจจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลย นอกจากจะโดนตำหนิแล้วแม่งยังยังมีงานสุมหัวเราด้วย อ่า นะ ทำงานไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนเป็นนะ อ่า ก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีแก้อย่างเดียวค่ะ คือคุณต้องเข้าหาคนที่เขาจะสามารถช่วยคุณได้อ่ะ อืม คนที่สามารถตัดสินใจช่วยคุณได้ อันเนี้ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เซฟที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ คือมันจะทำให้เราสามารถที่จะแบบ control งานเราได้ดีด้วย สำหรับอันนี้ในเคสหนึ่งนะคะ ในเคสหนึ่งนะ อย่างเคสอย่างที่บอกเมื่อกี้คือแบบ คั่งค้างแล้วแบบ ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ นะบางคนมันก็มีอ่ะคือบางคนก็คือไม่ได้เกิดจากตัวเองแต่อีกบางคนก็คือก็เกิดจากตัวเองนี่แหละเพราะฉะนั้นคือท้ายสุดแล้วนะสิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องทำก็อย่างที่บอกค่ะว่าต่อให้มันมีปัญหาใดๆก็ตามนะคะ งานที่ผ่านมานะถ้าเกิดว่าเราสามารถเคลียร์ได้ก็คือตัดจบก็จะไม่มีไม่ซีเรียส แต่ถ้าเกิดว่ามันปัญหามันเกิดขึ้นจากตัวเรานะคะนั่นเป็นจุดที่เราต้องแก้ไข นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเองเนี่ยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องขยันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะใครที่ขยันอยู่แล้วก็ดีไงคือคุณก็อาจจะเข้าขายอย่างอื่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบโอ้ยรู้สึกชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยรู้สึกทำงานแล้วไม่ได้งานเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีนะปรับเปลี่ยนวิธีในการทำงานของเราด้วยให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะบอกไม่ได้หรอกว่ามันทำยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพตัวเองไม่รู้เพราะไม่รู้ว่าคุณทำงานยังไงไงเออมันก็แนะนำยากแต่ว่าตรงนี้นะ บางครั้งสำหรับบางคนสำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านนี่อาจจะต้องไปเรียนเพิ่มนะ อืมไปเรียนศึกไปเรียนเพิ่มเติมนะคะบางทีเรื่องของคำว่าเรียนเพิ่มเนี่ยบางทีมันอาจจะไปถึงการเรียนระดับปริญญา ปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้นะตัวเองนะสำหรับบางคนนะคะ คือเนื่องจากว่าสำหรับคนที่หรืออาจจะหมายถึงคนที่เรียนรู้แบบเพิ่มดีกรีตัวเองอะเพิ่มระดับอะอย่างเช่นปวชปวสเนี่ยไปจบปริญญาตรีแทนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าวุฒิการศึกษาเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องทำงานหนักแต่ว่าผลตอบแทนไม่ได้ต่ำ ถ้าเกิดว่าคุณได้วุฒิที่สูงขึ้นค่าตอบแทนคุณก็จะสูงตามวุฒิ อ่ามันก็จะมีเคสนี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านก็อาจจะเลือกที่จะไปศึกษาต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแบบนี้นะถึงถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่จุด <laughs> เขาเรียกอะไรมันอาจจะไม่จุดชี้วัดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ ก็พูดไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ่อ ทุกทุกที่อ่ะเขามองปริญญาเนี่ยเออนะเป็นทุกเออใบปริญญาเอาง่ายๆเป็นตัว ชี้วัดในเรื่องของเงินเดือน นะคะอ่าเพราะฉะนั้น คือตัวชี้วัดอันดับแรกนะเหมือนกับเงินเดือนเริ่มต้นไงปริญญาโทเอ้ยปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยแต่ละสาขาอาชีพได้ไม่เท่ากันนะคะต้องขอย้ำนะคะเราไม่ได้ไปด้อยค่าไปบูลลี่เลยใครไม่ใช่นะตัวเองนะแต่นี่คือโลกของความเป็นจริงนะคะแต่ละสาขาได้เงินไม่เท่ากันนะ อ่าต่อให้เป็นปริญญาสมมติว่าคุณจบปริญญาเอกสาขานี้แต่คุณอาจจะได้เงิน แค่ปริญญาตรีของอีกสาขานึงก็ได้นะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือ เขาเรียกอะไรการให้คุณค่าของแต่ละแต่ละแต่ละสาขาก็ให้ไม่เท่ากันแต่ว่าเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถของเราว่าเราจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยแปลเปลี่ยนมาเป็นตัวเงินได้มากน้อยแค่ไหน อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะคะไปปริญญาก็เป็นเพียงแค่ใบเบิกทางเริ่มต้นแค่นั้นเองนะคะแต่ต่อไปเนี่ยมันก็คือความสามารถล้วนๆนั่นแหละตัวเองนะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แค่ชี้ไว้ว่าก็มีโอกาสสำหรับบางคนนะที่รู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่าวุฒิมันต่ำอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะทำให้รายได้เรามันต่ำไปด้วย ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าสำหรับบางคนนะ ต่อให้ทำงานดีแค่ไหนเนี่ยนะคะ ซื่อสัตย์ขยัน มานะอดทน งานท่วมหัวเลย แต่ได้เงินต่ำต่ำ เพราะว่าจบต่ำ อาวุธมัน มัน วุฒิมันน้อยนะคะ แต่พอเราไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเนี่ย เรากลับมาทำ เราอาจจะได้วุฒิเยอะขึ้น เอ้ย เราอาจจะได้เงินเดือนที่สูงขึ้นไง เออ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า โอเคแหละ มันเป็นจุดชี้วัดของทางสังคมกับตัวเอง เราเปลี่ยนอะไรตรงนั้นมันไม่ได้หรอก <laughs> มันก็เปลี่ยนยากนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีความ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ไงว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหน จนกว่าเราจะลงมือทำ อ่า ถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าตัววุฒิมันก็เป็นตัวบอกให้รู้ว่าเราเรียนมาแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะ แต่ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดหรอกว่าความเก่งหรือความสามารถมันมีมากน้อยต่างกันแค่ไหน ไม่มีใครรู้ ถูกไหมนะคะ มันไม่มีใครรู้หรอก เพราะนั้นเขาก็ว่าจัดที่วุฒิแหละอันดับแรก แต่ว่าเมื่อเราแสดงศักยภาพเรานั่นแหละนะคะ ถึงจะถึง เออ ถึงจะชัดอะ เออ ว่านี้ต่อให้จบที่ดีๆ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ เขาเรียกอะไร มันจะเก่งกว่าอีกที่หนึ่งนะ ตัวเองมันชี้ไม่ได้หรอกนะคะ อ่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะ อุ้ย เมาส์มอยนอกเรื่องเยอะ สำหรับใครที่ยังมองหางานใหม่ ถามว่ามีโอกาสไหม ช่วงนี้เนี่ย สำหรับใครที่อึดอัดกับที่ทำงานเดิมนะคะ ย้ายนะ มันมีไพ่ย้ายงานนะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะย้ายงานใหม่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าที่ที่คุณไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ ก็ใช้คำว่าอะไร หนีเสือปะจระเข้อะ อืม ก็จะเป็นลักษณะนั้นตัวเองนะคะ มันอาจจะไม่ได้สมหวัง อย่างที่บอกนะคะว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก แต่ถ้ามันคับมากๆนี่ก็อาจจะต้องแบบ <laughs> เออ บางคนถามว่าทำกิจการตัวเองได้ไหม อ่า นะ คือไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้นะ เอาดีๆไพ่สามใบนี้นะคะ บอกเลยนี่เป็นตัวจุดชี้วัดในเรื่องของการตัดสินใจอย่างที่บอกนะคะว่าเนี่ยมันคือไพ่แห่งการตัดสินใจ judgment คือการตัดสินใจนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่สนับสนุนมันจะไม่มีก็จริงนะคะ แต่ แต่ขอบอกนะคะว่าตราบใดที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณตั้งเป้าหมาย แล้วคุณอยากจะไปให้ถึงฝันนั้นน่ะนะคะ คุณต้องมีความทะเยอทะยานนะคะ ต้องมีความขยันนะคะ ต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ ถ้าคุณตั้งเป้าแบบนี้นะคะ คุณสามารถทำทุกๆอย่างที่คุณแบบที่จะไปให้ถึงเป้าของคุณอะนะคะ ถ้าคุณสามารถตั้งใจและทำให้ได้แบบนี้ ต่อให้คุณไม่มีตังค์ ต่อให้คุณต้องทำงานหนัก ต่อให้มองไม่เห็นอนาคตนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ บอกเลยนะคะ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่แบบคุณคิดอะ แต่คนที่จะทำได้แบบ มันให้ความรู้สึกว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตแบบ อยากจะมีความสุข อยากจะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจอะ คุณต้องผ่านความยากลำบากมาเยอะมาก บอกเลยนะคะ ต้องผ่านมาเยอะมาก ต้องทำงานหนัก คุณสู้ไหมล่ะ ถ้าคุณสู้ก็คุณก็จะได้ อืม แต่ไม่ง่ายนะ อ่ะ บอกไว้เลยนะคะ ไม่ง่าย แต่ได้ เพราะฉะนั้นคือก็เงื่อนไขอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ตัดสินใจนะตั้งแต่วันนี้นะคะ อยากจะทำอะไรทำค่ะ รีบทำค่ะ ในช่วงที่คุณยังมีแรง อ่า จำเอาไว้นะคะ ถ้าคุณยังมีแรงอยู่นะคะ คุณยังอายุน้อยนะคะ คุณยังแบบไปได้อีกไกลอ่ะ อย่าจำกัดตัวเอง ตามข้อจำกัดที่มีนะคะ ถ้าคุณสามารถทำอะไรได้ ได้ ได้ดั่งใจตัวเองคือก็คือทำไปเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป คือให้คิดซะว่าแม่งงานทุกอย่างมันมีอุปสรรคหมดอะ มันไม่มีอะไรง่ายหรอกคุณ ถ้าคุณไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะนะ ถูกไหมคะ คุณต้องเป็นคนธรรมดาสามัญอะ ทุกชีวิตมีปัญหาหมดค่ะ ทุกการกระทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปย่อท้อมันนะคะ นะ อยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ นะคะ เชียร์นะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นคือจะมีเงินไม่มีเงินอยู่ที่เรานะคะ ว่าคุณขยันมากน้อยแค่ไหนนะ อย่าหมิ่นเงินน้อย เขาชอบพูดอย่างนี้นะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย ก็มีโอกาสรวยได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้เช่นเดียวกันนะ อ่ะ ก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ